สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ ช่องโน้ต ศาสตรานะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆเนี่ย มาดูบรรยากาศ การเช่าหามีดหมอของผมนะครับว่า หลายคนสงสัยนะครับว่าเพราะว่าผมเนี่ยมีงานประจำด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงวันหยุดเนี่ยผมก็จะไป ซื้อขายพระเครื่องเครื่องรางครับ โดยเฉพาะมีดหมอเนี่ยก็จะนัดกันช่วงวันหยุดนะครับ อาจจะเป็นไปส่ง ลูกค้าบ้างหรือบางทีก็พบ ขอดูมีดตัวจริงครับด้วยตอนนี้ของเก๊เนี่ยมัน พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ของเก๊ทำดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ การออกมาดูตัวจริงแล้วก็ตกลง เช่าซื้อกันเลยเนี่ยมันมันจบนะครับมันจบดังนั้นส่วนมากเนี่ยถ้าผมสามารถเดินทางไปดูของ ตัวจริงได้เนี่ยผมก็จะเดินทางไปดูนะครับ ก็เพื่อป้องกันความผิดพลาดให้มันน้อยลงนะครับให้มันน้อยลงนะครับ วันนี้ก็นัดไว้อยู่ท่านหนึ่งนะครับ ที่อำเภอบ้านหมี่นะครับอำเภอบ้านหมี่ก็กำลังเดินทางไปนะครับ ก็ ชีวิตผมก็จะประมาณนี้นะครับ ช่วงวันหยุดเนี่ยก็จะฟิกเวลาไว้ค่อนข้างแน่นเลยนะครับ เวลาชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเนี่ยถือว่ามีค่ากับผมมากเลยนะครับ เพราะว่า เวลาวันหยุดผมค่อนข้างมีน้อยนะครับ ก็จะอยู่บนรถอย่างเงี้ยนะครับ ช่วงช่วงวันหยุดนะครับ แล้วก็จะจะมีเนี่ยข้าวเหนียวหมูย่างอะไรเงี้ยกินกันอยู่ในรถนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าวันนี้จะได้มีดอะไรบ้างนะครับ ติดตามรับชมด้วยครับ
ก็มาถึงจุดนัดหมายนะครับ นัดพบกันตรงบริเวณปั๊มน้ำมัน แถวแถวอำเภอบ้านหมี่นะครับอำเภอบ้านหมี่ นะครับ ก็เบื้องต้นเนี่ยตกลงราคากับน้องเขาไว้ เรียบร้อยแล้วนะครับ จากที่ส่งรูปมาประเมินราคานะครับ ก็ตกลงราคากันไว้เรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็มาดูเล่มจริงนะครับ ก็ ถ้าสภาพ ตรงตามรูปนะครับ เช็คแล้วตรงตามรูปก็ ผมจ่ายเงินแล้วก็คือใช้เงินได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเกิดความผิดพลาดจากตัวผมนะครับ อา อาจจะ ซื้อเก๊มานะครับ หรือว่า เป็นของมีการซ่อมย้อมแมวนะครับ ผมรับผิดชอบตัวเองครับ คือผมจ่ายเงินแล้วก็ถือว่าจบใช้เงินได้เลยนะครับ
ครับก็จบไปหนึ่งเคสนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นมีดหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนะครับก็สภาพสวยสมบูรณ์ก็ได้รับเงินไปง่ายๆเลยนะครับถ้าเกิดผมดูแล้วว่าชอบนะครับถูกใจก็จ่ายเงินก็ สำหรับผมนี่ไม่มีการ ต้องมารับประกันหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับเนี่ยจ่ายเงินปุ๊บเนี่ยผมมานั่งในรถปุ๊บสะเปิดถ้าเกิดมาดูแล้ว แล้วผมไม่ชอบหรือมีดไม่แท้ขึ้นมา เอาไปคืนก็ไม่ไม่มีนะครับไม่มีการคืนใช้เงินได้เลยนะครับสำหรับถ้าผมได้จ่ายเงินแล้วเนี่ยรับมีดไปแล้วแลกเปลี่ยนกันแล้วก็คือจบนะครับจบก็ ถึงผมถึงชอบมาดูมีดที่หน้างานนะครับก็จบกันที่หน้างานเล่มนี้ก็จะเป็นมีดหลวงพ่อบุญมีงานช่างตุ๋ยนะครับเป็นยุคปลายใบสแตนเลสนะครับก็เดี๋ยวนี้หายากแล้วนะครับเมื่อก่อนราคาไม่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวนี้ก็ หลักพันกลางๆได้นะครับหลักพันกลางๆถึงปลายๆเลยสวยๆนี่ เป็นหมื่นก็มีนะครับแบบนี้นะฮะอันนี้ก็ถือว่าสภาพบ้านๆดีนะครับดูง่ายนะมีดแท้ดูง่ายนะครับ ก็บรรยากาศการเช่ามีดผมก็จะประมาณนี้จบ มันง่ายๆนะครับ คุยกันง่ายๆไม่เรื่องมากนะครับก็ท่านใดมีมีด อะไรต้องการให้ผมเช่าบูชาเนี่ยก็ลองส่งรูปเข้ามานะครับใน เฟซบุ๊กผมนิวัฒน์ตาสว่างนะครับชื่อเดียวกับ YouTube นะครับนิวัฒน์ตาสว่างหรือว่าเพจผมก็จะเป็น โน๊ต ศาสตรานะครับใครต้องการ เสาะหามีดพระเกจิอาจารย์ต่างๆนะครับหรือว่าต้องการเช่าบูชาดูเป็นแนวทางการสะสมหรือปล่อยให้เช่านะครับ ก็ติดตามได้ในเพจโน๊ต ศาสตรานะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับได้มีมาหนึ่งเล่มเดี๋ยวจะไปต่ออีกหลายเคสนะครับแต่เขาคงไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วนะครับก็มีโอกาสก็จะพยายามถ่ายคลิปมาลงเรื่อยๆครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ